สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มอยู่กับผม A H A A X ไม่ใช่ ZX2 นะครับคือผมจำชื่อช่องไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอน ตัดต่อวิดีโอในแอป Youcut นะครับ อาจจะมีช่องอื่นทำไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ช่องเรานะครับ เคยใช้มาแล้วไงเคยใช้แล้วมันดีจริงๆครับ มันดีกว่าแอปตัวรูปหน้าปกเคมันดีกว่าเยอะเลยนะครับ อย่างแรกให้คุณเข้า Play Store ไปครับ เข้า Play Store ใช่ไหมครับ ก็จะเน็ตช้าหน่อยนะครับ แล้วระหว่างที่เรา Play Store นะครับ ผมจะอ้าวเฮ้ยพูดไม่ทันขัดใครเข้ามากำลังจะพูดคำถามเลย อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนไปที่ Play Store ครับ และพิมพ์คำว่า Youcut ครับ stop ก่อนก็ได้นะครับ และเขียนคำว่า Youcut แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้หานี่ครับนี่เจอ Youcut ละ แล้วทุกคนนะครับก็ดูเลยเนี่ยมันตัดต่อดีมากอะมีแต่คนเม้นมาบอกว่า สุดยอดโอ้โหมีแต่คนให้5 ดาว4 ดาวไม่เห็นมี3 ดาวเหมือนช่องนั้นเหมือนแอปนั้นเลย คือนะครับผมบอกเลยนะครับ ถ้าใครที่แบบอยากตัดต่อง่าย ๆนะครับ แนะนำนะครับ อย่าใช้แอปนี้นะครับ แอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้มันต้องใช้ตัดต่อยากหน่อยนะครับ ถ้า สำหรับมือใหม่นะครับ วิธีตัดต่อนะครับ ให้ใช้แอปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ ผมกดดาวน์โหลดแล้วเนาะพอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กดเปิดครับ กดเปิดสิ ไม่อยู่ลังไม่อยู่ลังฮะยินไม่น้ำมันหนึ่งครับ stop มันค้างหน่อย เอาค้างมาละ ยินน้ำมันน้ำมันน้ำเมานะไอชินน้ำมันน้ำเมาน้ำเมา ทุกคนครับผมลืมถามอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอ้ยมันก็หน้าจออยู่นั่นแหละเดี๋ยวตัดไปตอนเอา จะตัดอยู่แล้วทุกคน พอเราเข้ามาใช่ไหมครับให้ทุกคนกดบวกครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นแหละเพราะคลิปอื่นเขาก็เคยสอนอยู่ แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกดอนุญาตนะครับ อนุญาตใครที่ไม่อยากอนุญาตนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่มันจะไม่ได้แค่นั้นเองนะครับไอเชนเมนมันนโนไฟโนเมนมา ทุกคนสงสัยว่าเพลงที่ผมมันคือเพลงอะไรนะครับ โอ้ยทุกคน ทุกคน stop ก่อนนะครับ มันค้างไอเชนเมนมันเราไฟ เฮ้ย stop ดิ นี่นะครับพอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับให้เรากด อันนี้ไปนะครับและให้เรานะครับกดบวกนะครับ แม่งโคตรค้าง ผมพูดเลยนะครับแม่งค้างครับ เบ้ แล้วทุกคนมาที่วิดีโอรูปภาพใช่ไหมครับทุกคนก็เลือกว่าจะแต่งวิดีโอหรือภาพครับแต่สำหรับผมนะผมจะเลือก วิดีโอนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแอปตัดต่อวิดีโอนี่หว่าก็ต้องเลือกวิดีโอนะ พอทุกคนนะครับ ทุกคนเข้ามาในนี้ใช่ไหมครับทุกคนก็จะโอ้ยประมาณนี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนนะครับอย่างแรกครับโอ้ยแบบอะไรเนี่ย นี่เป็นภาพขนาดย่อนะ เบ้ นี่เป็นภาพขนาดย่อนะครับแม่งค้าง แต่เวลาถ่ายคลิปนะครับผมลืมบอกมันค้างมากด้วย และถ้าทุกคนอยากได้เพลงประกอบนะครับให้ทุกคนไปที่คำว่าเพลงครับ ผมไปดูที่เพลงอีกนะครับ ทุกคนก็กดคำว่าเพลงของฉันนะครับแต่เขามีเพลงที่แนะนำเนาะแต่ใครที่มีเพลงนะครับก็ เอาเพลงตัวเองมาดีกว่านะครับแล้ววันนี้ครับนี่ครับ ทุกคนฟังเพลงนะ เป็นไงครับฟังเพลงเป็นไง อ่ะต่อเลยครับ ต่อครับต่อครับ แล้วก็เขาก็จะบอกวิธีใช้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าปริมาณเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นเพลงประกอบครับแนะนำให้เลือก3นะครับ ส่วนแล้วกดไปที่คลิปครับ แล้วกดคำว่านี่นะครับอะไรวะปริมาณนะครับ แล้วกด200ฟังกันครับ
สวัสดีครับวันนี้ผม MKOR Channel นะครับ คือวันนี้นะครับเราจะ
ก็เป็นเพลงประกอบนะครับ แต่นะครับถ้ามันเบาเกินไปแล้วคุณคิดว่า แล้วถ้ามันเบาเกินไปนะครับโอ้มันเบามากอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณนั้นปรับปริมาณนะครับเป็น9หรือเป็น8ก็ได้นะครับเอาฟังกัน
สวัสดีครับวันนี้ผม MKOR
อ๋อมันจะประมาณนี้นะครับปรับประมาณ10นะครับ โอเคนะครับทุกคน นี่นะครับและคุณอยากเลือกก็เลยครับคุณกดไปที่พื้นหลังครับ และให้กดที่รูป TikTok ครับไม่9ขนาด9 9
สวัสดีครับวันนี้ผม MKO
นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับตัดต่อ ก็พิมพ์กันไปนะครับโอ้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ จะใส่สติกเกอร์ใส่ข้อความนะครับก็ใส่อย่างนี้เลยนะ นี่นะนี่ใส่อย่างนี้นะ จะใส่แบบว่าสวัสดีครับก็ได้นะครับสวัสดีครับ นะอย่างสวัสดีครับแบบนี้แค่นี้ก็พอเลยนะ พอทุกคนตัดต่ออะไรเสร็จเลยใช่ไหมครับให้ทุกคนไปที่นี่ครับ กดเหมือนเดิมนะครับกดเหมือนเดิมนะกดเหมือนเดิมนะกดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ทุกคนผมจำได้นะมันมีอะไรอยู่นะ คือมันแบบ ผมจะพูดยังไงคือแอปนี้มันใช้ดีอะ แต่ถ้าทุกคนอยากได้เอฟเฟกต์นะครับทุกคนกดคำว่าผลกระทบนะครับ แล้วทุกคนก็หานะครับอยากได้เอฟเฟกต์แบบไหนก็แบบนี้ใช่ไหม
ปานะครับปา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 
โอ้โห
ปาปา
น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
บัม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 
ในก็เทปะละเทปะ
บัมบัมบัม
มันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าอยากได้เอฟเฟกต์อะไรก็บอกกันเองนะครับและใครที่ทำคลิปว่าตัดต่อเสร็จแล้วนะครับให้กดบันทึกครับ และมันเขาจะมีเลือกด้วยนะครับ ว่าให้เราประมาณไหนสำหรับใครที่เน็ตไม่แรงนะครับให้กด 600p นะครับ และ frame rate นะครับ ใครที่เครื่องปานกลางนะครับ ให้กดให้ปรับเป็น25นะครับ ส่วนคุณภาพก็ปรับเป็นสูงเลยนะครับ ขนาดไฟโดยประมาณก็19นะครับ ให้กดบันทึกครับ กดบันทึกนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ได้ไหมครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิด ใครที่แบบเดี๋ยวมันเวลามันโหลดวิดีโอเสร็จนะครับ มันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนาะมันจะขึ้นเซนใช่ไหมครับ เวลาเราโหลดวิดีโอเสร็จ มันก็จะเข้าเครื่องเราเลยนะ เราไม่ต้องสนใจอะไร แต่สำหรับใครที่อยากไปแก้วิดีโอให้กดกากบาทครับ แล้วกดคำว่าใช่นะครับ มันแก้วิดีโอได้นะครับ แล้วก็ยกเลิกวิดีโอได้ เปิด เปิด ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆนะ ไม่อยากจะโม้นะครับ ส่วนใครที่อยาก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อ